ສະບາຍດີ ສະບາຍดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้มา ยามโตงอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าโตงตัวนี้นี่บ่แม่นโตงอยู่บนข้างหน้าเฮา โตงอยู่บนหัวหน้านอกตัวนี้ อยู่บนหน้าดอกเพีย บ้านกล้วยพี่น้อง อยู่หน้าตัวนอกของเฮาพี่น้อง อันนี้แม่นห้องไผ่พี่น้อง นี่พ่อหนุ่มเนียมเพิ่นก็มายามโตงกับ บ่าวน้อยแล้วก็ลุงแองแน่เนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ปลาหลายอยู่บ่ เอากระสอบมาใส่เอา โอ้เอาใส่กระสอบเลย บ่โซ่เนาะ เดี๋ยวบัดไขพุ่นแหละสิให้พี่น้องได้เห็นว่ามีปลาหน่อยปลาหลาย ส่ำใดสิมีโตปลาซิวแหน่บ่หากมีปลาแท้ๆเบิ่งๆนี่เด้นี่เด้นี่เด้ โอ้ปลาเข็ง ปลาเข็งแล้วก็ปลาซิวเนาะ จังหน่อยเฮาเอาไปถอกเบิ่งเนาะ ไปถอกอยู่เฮือนเฮาพุ่นละบัดเอาเมื่อพุ่น เพิ่นก็ลงน้ำเอาคักแหน่นะนี่ นี่ก็อยู่แคมทางใหญ่ ห้องไผ่ หน้าล็อกพี่น้อง เขตหน้าล็อกบ้านกล้วยเฮานี่ล่ะ เอ๊ อู้ปลาเข็งตายปลาเข็งหลายแท้ๆ โอ้ยปลาเข็งปลาเข็งเอาของมาเลือกลูกเอาของมาเลือกหันเอาอัน เอาซ้ำมาใส่ปลาตัวนั้นแน่ลูก
ตัวนี้เมาตาย
ตายปลาเข็งนี่ มันเป็นมันได้นี่
อู้เห็นแล้วปลาโรด
เอาของมาเลือก
ขาเอ้ย
โอ้เป็นตอนสอดปลางามเป็นงาม ปลาเข็งหลายปลาเข็งหลายพี่น้องปลาคอก็มี เบื้องนั้นปลาซิวพี่น้องเบื้องนั้น สนัด สีเฮ็ดปลาแดกปลาซิวตีกันนี่ หากแต่ว่ามันก็โตบ่ใหญ่ปานใดปลาซิวเทื่อนี่ไปใส่เทื่อนี่
จะมาตัว
มันเป็นตัวหน่อยๆหากงามอยู่ขี้เหงื่อบ่หลาย
มา ของกูโลตัวแรกกูแก้วกันนี่มันของกู
โอ้ยอันซ่อนปลา
เฮ้ย
ถ้าเอาเด็กหน่อยนำแน่เด็กหน่อยเลือกปลา อันซ่อนปลาเข็งนี่มื้อนั้นจะไปซื้อโลเท่าไหร่เมีย ฮะ
โล25
โล25บ่แม่น2โลบ่ซื้อมากินนะ โตซ้ำนี่ล่ะ
ไปดู
ปิ้งแล้วก็ตำบักทั่วเนาะปลาเข็งเนาะ เลือกออกตั้งหากระปูนี่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ผู้เลือกปลารสก็เลือกปลารสผู้เลือกกระปูก็เลือกกระปู
หาเอาใส่หันเดียว โอ๊ย อยากได้เจ้าของตัวเอง เอาใส่น้ำข้าว
ปลารสนี่ตากแห้งแล้วก็ปิ้ง บายเขาย่ามเช้า ນີ້ກໍປາເຂັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປາຄໍ່ບໍ່ຫຼາຍ ມີປາຄໍ່ຢູ່ຫາກແຕ່ມີໂຕບໍ່ໃຫຍ່.
ມັນຊິເຊົາມັນອັນນີ້ໄດ້ ມັນຊິຈັບເອົາ ເອົາໄປລ້າງເອົາ.
ນີ້ກໍມີແຕ່ປາເຂັງ ປາເຂັງຫຼາຍ ຍາມສຸດນີ້ມີແຕ່ປາເຂັງຫຼາຍ.
ພໍແລ້ວ ມັນເບິດແລ້ວກໍພໍແລ້ວ ຕາຍ.
ພໍກໍມີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໄປລ້າງ.
ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ພະຍາຍາມສຸດນີ້. ໂອ້ຍ ເຕັ້ນອອກເບິດແລ້ວ. ເຮົາຍັງຊິພະຍາຍາມອີກຢູ່ ຈັກໜ້ອຍ ອີກປະມານຈັກນາທີ 30 ນາທີ ເຮົາກໍພະຍາຍາມອີກ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງເຮັດກິນຄົວບ້ານໆແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ບາຍບາຍນະລູກ ບາຍບາຍ.